วันนี้ก็เราก็เตรียมตัวจะเดินทางกันนะ เราไม่เคยเดินทางอย่างนี้มาก่อนเลยนะ เราจะเดินทางจากเกาะสมุยไปสนามบินสุราษฎร์ จะเดินทางตั้งแต่รถต่อเรือเลย ตอนนี้รถมาแล้วแท็กซี่มาแล้ว
แต่ที่นี่แดดแรงนะพี่ร้อนแบบร้อนจริงจังอ่ะ
มาก ร้อนคือร้อนจริง ที่ใส่บางทีแบบใส่ปิดหมดคือไม่ได้ว่ากลัวดำแต่ว่ามันแสบ มันจะแสบแขนไปหมดเลย
เนาะ
กันแดดก็ไม่อยู่นะคะ
ไม่อยู่ <laughs> ลองแล้ว
สวยนะถนนฝั่งนี้อะค่ะ
เมื่อวานก็รอบหนึ่งครับพี่
จริงๆอ่ะพี่
ขี่มอเตอร์ไซค์เรื่อยๆเฉยๆร้อนด้วย
ตัวเล็กไหวนะ <laughs> เก่งจัง
เขาไหวอยู่เขายังอยากจะไปเที่ยวอควาเรียมต่ออีกเลย
แต่เด็กเนาะเขามีพลังแบบเหลือเฟือ
ครับ
พี่เมื่อก่อนนอนกลางวันเดี๋ยวนี้ไม่นอนนะ
มาถึงแล้วท่าเรือ ท่าเรือซีทรานนะแท็กซี่ที่นี่ก็โอนเงินได้หมดนะ จ่ายได้เลย
หลันแล้ว
เบากว่าของฝรั่ง
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
พี่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปแจ้งเขาว่าจะไปสนามบินแล้วเขาจะออก
ได้ค่ะ
ได้ครับนี่พี่แนะนำให้ได้หมดเลย เดี๋ยวจะซื้อ ตั๋วรถ ตั๋วเรือเลยไปสนามบิน นี่จุดจำหน่ายตั๋วนะ ซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย ท่าเรือซีทราน ตอนนี้อยู่บนเรือนะรอเวลาเรือออก เรือซีทราน มาเตอร์มาดูวิวกับฟ้ากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหมลูก ไปลงข้างล่างไป เราซื้อตั๋วเรือนะจากท่าเรือเกาะสมุยไปท่าเรือดอนสัก
ทำไมเราต้องกลับ
เราต้องกลับบ้านไปให้อาหารปลาก่อนลูกเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับ โอเคไหม
ได้กินขนม
ก็จะกินขนมนะครับ
จะไปแล้ว ตอนนี้จะไปแล้ว
ใช่เรือกำลังออกลูก เรือออกแล้ว ตอนนี้ 11:30 แล้วนะเรามาถึงที่ท่าเรือแล้วท่าเรือดอนสัก
ตรงเวลาเป๊ะเลย
ตรงเวลาเป๊ะเลย กำลังจะไปรอขึ้นรถไปสนามบินต่อ
เขาให้ขึ้นรถเลยนี่
มาเล่นตอนไหน
ฮะ
มาเล่นตอนไหน
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามบินเนี่ยนี่ป๊าป๊าเดินลากกระเป๋าให้มาม่า สะพายกระเป๋าให้มาด้วย
เรียกนับ X2 X3
จับมือเร็ว ค่ะพาน้องวอเตอร์เดินไปขึ้นรถ ตอนนี้รถก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์คนก็เยอะอยู่
ตอนไหน
ไปถามรถก่อนครับ
ว่าอะไร
เรามีตั๋วรถอยู่ครับว่าขึ้นรถกี่โมง ว่าเราจะต้องไปขึ้นรถกี่โมง จุดต่อรถโดยสาร
ถึงสนามบินแล้วนั่งรถตู้กันมานะ สนามบินสุราษฎร์ดอนสักเกาะสมุยเป็นไงบ้างม้าหลับไปป่ะ
หลับ
หลับหนึ่งตื่น แล้วหลับไหมลูก
หนึ่งตื่น
หลับ
หลับโอเคป่ะ กินอะไรกัน
อร่อยนะ
ขนม
จะบอกเลยว่าอร่อยมาก
เออ นี่ตอนนี้เรารอเครื่องอยู่นะเครื่องเราออกกี่โมง
4:30
4:30ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่าย 2:05
เออเรารออีก2 ชั่วโมงเลยนะ เออ เดี๋ยวรอกันก่อนนะเดี๋ยวใกล้ขึ้นเครื่องแล้ว อ๋อนี่เข้ามา บริเวณที่รอแล้วเกต กว้างมากเลยของที่สุราษฎร์ เนอะมา
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยนะ
เป็นห้องโถงห้องเดียวเลยใช่ปะ
ใช่
3 คืนไงสุราษฎร์
อะไรนะ
ไหนบอกว่า นอน3 คืนไง แต่วันนี้เราต้องกลับบ้าน
ไปขึ้นเครื่องกัน ต่อแถวขึ้นเครื่องบินเย้ นี่ก็4 โมงกว่าแล้วกำลังจะขึ้นเครื่องบินไปที่ดอนเมือง
ฝนจะตกแล้ว
เออฝนจะตกแล้วด้วย
ที่นั่งแถวแรกคือแถวที่ 1 และแถวสุดท้ายคือแถวที่ 31 ค่ะ
เครื่องแล้ว
ที่นั่ง A B C อยู่ทางด้านขวามือ
มาถึงดอนเมืองแล้ว ใช้เวลาทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่สมุยมาถึงนี่
หูอื้อเลย
เออเตอร์หูอื้อเลย
เลี้ยวไปทางนี้วิ่ง
เออ
เดิน เลี้ยวซ้ายขวา
ตอนนี้กี่โมงแล้วเตอร์รู้ไหม5:30แล้ว มาถึงตอน 5:30นะ แล้วก็จบทริปแล้วนะทริปของเราวันนี้เรามาอยู่กันที่ถึงที่ดอนเมืองแล้ว
ใช่แล้ว
การเดินทางเราแต่9 โมงเช้าจนถึงตอนนี้กี่โมง
นี่กี่โมง
5:30
จะ6 โมงละ
จะ6 โมงแล้วเราใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงกันได้มา
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากโอเค สำหรับทริปนี้ก็ไม่มีแล้วเนอะมา
ไปเดินทางกันต่อยังไม่จบ
แล้วเราเจอกันใหม่ที่ทริปหน้านะ